ทุกคนครับตอนนี้ไกด์กรก็เดินทางมาถึงเมืองโวเลนดัมนะครับดัมก็คือดามเป็นที่เป็นเขื่อน นั่นเองนะครับ ตอนนี้คือผมก็ยืนอยู่ตรงถนนที่เป็นสันเขื่อนเล็กๆนะครับ ที่เขาเรียกว่าถนน Heaven Street นะฮะส่วนทางด้านนี้เนี่ยนะครับ ที่เขากำลังขยาย พื้นดินออกไปเห็นไหม นะครับ ที่เขาบอกว่าพระเจ้าสร้างโลกคนดัตช์สร้างแผ่นดินนะครับผม นี่ขยายจริงๆแล้วตรงนี้เนี่ยนะครับ พอหลังเขื่อนตรงนี้ไปก็จะเป็นทะเล นะฮะเราเดินขึ้นมาตรงเหนือเขื่อน บ้านเรือนผู้คนที่ ตั้งอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นที่อยู่อาศัยของผู้คนดัตช์จริง ๆ เลยนะครับ ตรงนี้ โวเลนดัมหรือว่าหมู่บ้านชาวประมงนั่นเองนะครับ แล้ววันนี้ทัวร์ของเราก็จะพามารับประทานอาหาร ที่เขื่อนโวเลนดัม เมนูปลาแฮริ่งนะครับ มาเนเธอร์แลนด์แล้ว ต้องมาทาน ปลาแฮริ่งนะครับผม บนถนนที่ชื่อว่า Heaven Street นะครับผมก็ตรงเหนือเขื่อนโวเรนดัมตรงนี้เนี่ยจะมีร้านอาหารอยู่ร้านหนึ่งที่เก่าแก่แล้วก็มีชื่อเสียง เราพูดตามภาษาอังกฤษชื่อว่าเดโก้แต่ภาษาดัตช์เขาเรียกว่าเดคู นะฮะเมนูปลาแฮริ่งที่มีชื่อเสียงของประเทศเนเธอร์แลนด์ที่เวลาเรามาถึงแล้วเนี่ยเราจะต้อง มารับประทานกันก็คือร้านนี้นะครับมีเสียงเดี๋ยวเราเข้าไปทานข้าวกันครับหิวละ เมื่อเราเดินทางมาถึงเมืองโวเลนดัมนะครับหรือว่าหมู่บ้านชาวประมงเนี่ยนะครับ อาหารพื้นเมืองของประเทศเนเธอร์แลนด์ มาชิมแบบว่าเป็นแบบ fresh เลย herring fresh เลยดิบๆนะดิบๆเลยนะครับผมโอเค แค่ 3.5 ยูโรเอง เดี๋ยวเราจะดูว่ามันจะออกหน้าตามาเป็นยังไง หน้าตาปลาจะเป็นแบบนี้นะครับเขาก็จะมีไอ้เกี่ยวกับเครื่องดองอ่ะแบบนี้นะครับผมนี่ ปัก มาให้ดูเลย แล้วก็จะใส่พวกแบบคล้ายๆหัวหอมพวกไอ้เนี่ยดอง แล้วเราก็ทานดู มันเหมือนกับทูน่าจริงๆ มันเหมือนกับทูน่าปลากระป๋องนะครับ